วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 13:30 น.นายวิสา พูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยนางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และนายเพชรเหล็ก ทองภูธร แรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล เรื่องการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาท ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting ณ ห้องประชุมเกาะลังกาวี ศาลากลางจังหวัดชุมพร โดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม เวลา 13 นาฬิกา ถึง 16:30 น.นายถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร นางสาวนายนา เยบัวทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมคณะทำงานตรวจประเมิน ดำเนินการตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่น ที่เคยได้รับรางวัลตามเอกสารส่วนที่ 1 และรับฟังการนำเสนอผลงานการดำเนินการตามข้อกำหนดส่วนที่ 2 ถึง 4 จำนวน 3 แห่ง ประกอบด้วย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาท่าแซะ บริษัทสิริมงคลโลจิสติกส์ จำกัด และบริษัท ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัด มหาชน สาขาชุมพร และประชุมสรุปผลการตรวจประเมินมีสถานประกอบกิจการที่สมัครและประเมินตนเองจำนวน 8 แห่ง ถอนตัว 3 แห่ง และปฏิบัติไปตามกฎหมายและมีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน 5 แห่ง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 15 นาฬิกา นายถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเปิดกิจกรรม เดิน วิ่ง ปั่น ธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 จังหวัดชุมพร ณ ศาลาอเนกประสงค์ หมู่ที่ 7 บ้านจปร ตำบลวังใหม่ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา พูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี วันอังคารที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา ถึง 15 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มีนายจ้างสถานประกอบกิจการเข้าร่วมการประชุมจำนวน 20 แห่ง รวม 30 คน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม เวลา 9:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดชุมพร ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดชุมพร ศาลากลางจังหวัดชุมพร ชั้น 3 ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมงานวันนัดพบแรงงาน ณ ศูนย์การค้าโอเชียนชุมพร ชั้น 1 โซนคอมเพล็กซ์ ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพุธที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านการใช้แรงงานเด็กโลก พุทธศักราช 2567 ผ่านระบบสื่อออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอาง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนางวัชรี มากหวาน รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด เวลา 13:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการ To Be Number One จังหวัดชุมพร เพื่อเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ณ ห้องประชุมเกาะเสม็ด ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายธนนท์ พรระพีภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 18 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 จังหวัดชุมพร ณ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวิสา พูลศรีรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิด
วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 7 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 จังหวัดชุมพร ในพิธีส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ณ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธี
วันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช
2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบ.1 ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ส่วนควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้จังหวัดชุมพร ส่วนควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกไปโป้อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มีนายจ้างจำนวน 12 คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด 18 คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 24 นาฬิกา ถึงวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 23:59 น.จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน 121 ลำ จำนวนลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน 2,400 คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน 517 คน สัญชาติเมียนมาจำนวน 1,551 คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน 323 คน สัญชาติลาวจำนวน 8 คน และสัญชาติอื่นๆจำนวน 1 คน